เดี๋ยวผ่านเขาเลยนะ เดี๋ยวผ่านเขามา
เดี๋ยวพี่เข้ารายการกันหน่อยนะ
อ่ะกินหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวน้ำให้ครับเดี๋ยวน้ำ
โคตรบันเทิงข่าวบันเทิงวาไรตี้ร้อนพร้อมช็อตเด็ดที่พลาดไม่ได้ สมัครเลยวันนี้กดดอกจันสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าห้าแล้วโทรออกโคตรบันเทิงเขย่าวงการบันเทิงแบบฮาฮามีเพียงยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
โอ้ยไม่กินข้าวเหรอ เสียงมีแค่นี้เองขอเสียงคนรักไบเนสหน่อย ต้องชมกันหน่อย
ทีมงานบอกว่าไม่องไม่อ่านมาแล้วข่าวถามคำถามกันต่อเลยดีกว่า
ถูกต้องนะฮะอ่ะคำถาม
มาเข้ามาจากทางบ้านเยอะแยะมากเลยนะบอกว่าเนสไปทำบุญที่ไหนบอกหน่อย จากแฟนคลับที่ระนอง
ทำบุญวัน
วันเกิด
วันเกิดเหรอคะอ๋อ
อืม
ถ้าทำบุญเป็นวันที่ สิบแปด ค่ะที่สถานสงเคราะห์บ้านปากเกร็ดค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
เอาบอกบุญกันไปพร้อม ๆ กันเลยเนาะ
ใครว่างก็เชิญได้นะจ๊ะ
แล้ว
ค่ะ
แล้วไปใครครับ
กับก็จะมี
เพื่อนๆแฟนคลับ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เนี่ยค่ะ แฟนคลับ
แล้วชวนไบร์ทยัง
ค่ะ
อยากทำบุญอยากทำบุญร่วมกันไหมล่ะ
เออ
ชวนทุกคน
ชวนทุกคน
ใช่
ใจคิดดังนะได้ยินพอดี
เออ
ใจนะ
เขาบอกว่าถามเนส คุณแม่ไบรท์ไปที่บ้าน พ่อแม่ญาติว่ายังไงบ้าง รู้กันขนาดนี้เลย
สงสัยจะเป็นตอนไปขอนแก่นนะคะ
อ๋อ
คอนเสิร์ตของเอ่อคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นคือจะมีโปรโมทคลื่นวิทยุใช่ไหมคะ แล้วไปที่คลื่นของคุณพ่อเนสที่สุดท้าย
อืมอืมอืม
แล้วผู้ปกครองทุกคนก็ต้องไปอยู่ที่บ้านเนส
อ๋อ
ก็คงจะเป็นภาพนั้นที่เขาเห็นว่าอยู่ในบ้านเนสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วคุณพ่อคุณแม่ญาติของน้องว่ายังไงบ้าง คุยกันไหมได้คุยกับคุณแม่ไหม
ก็คุยกันครับ ก็คุยเป็น
ปกติ
เพื่อนของลูกเฉย
อ๋อ
ได้คุยเรื่องสินสอดยัง เราก็เกลียดตลอดนะมีคำถามจากแฟนคลับบ้างไหม
อ่ะสลับสลับกันสลับกันบ้างสลับกันบ้าง
เดี๋ยว แฟนคลับเยอะจริงนะ มีเพลงแห่งหัวใจเดี๋ยวคงได้พูดถึงผลงานนิดนึงด้วยแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอคำถามจากแฟนคลับหน่อยครับ นี่เป็นเป็นน้องเป็นน้อง
น้องน้องแม่กับน้องเดสนะคะ ก็อยากจะถามว่าเออน้องน้องทั้งสองเนี่ยจะไปเรียนเลยหรือเปล่า คือที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรนะคะเออป้าไม่อยากจะให้หนูว่าไปเรียนก่อนตอนนี้ เพราะว่าทุกคนอ่ะกำลังฟินอยู่
ไม่เอาฟินอ่ะ
ประชาชนชาวฟินแลนด์
ขอ
คือสองคนไปเรียนอ่ะมันก็ต้องหายหายหน้าไปใช่ไหมคะแล้วพวกเราจะไปฟินกับใคร อยากจะให้ไปเรียนคะสักปีสองปีคงจะได้เนาะ
ขอให้ฟินต่อเนื่องหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปถามอ่ะไปไปครับว่าไงเรียนต่อเนื่องไม่จบแล้วใช่ไหม
ยังครับนี่ขึ้นปีหนึ่งเลยครับ
ยังไม่เรียนที่ไหน
ปีหนึ่ง
ไม่จบแล้วใช่ไหมคะ
ผมไม่น่าเก่งขนาดนั้นเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตอนนี้จบมหกที่ไหนเอ่ย
จบม หก ที่ใต้เลยครับ
ที่ใต้เลยนะแล้วก็มีโปรแกรมที่จะเรียนต่อที่ไหน
ก็ตอนแรกว่าจะเข้ารังสิตครับ
อืม
แต่ว่าติด เอ เอฟ ก่อน
อืม
เขารังสิตติดอยู่ตรงนี้ไงแถวๆติดอยู่นานครับช่วงนี้ก็ท้วงบ่อย อะไรไงต่อก็ก็ก็เรียนเรียนได้ทำงานไปได้พร้อมๆกันนะ
ก็ติด ครับก็ น่าจะเริ่มเทอมหน้าครับ
เทอมหน้า
ค่ะ อ๋อเรียนคณะอะไรคณะอะไร
นะ
ตอนแรกเข้าอ่าวิทยาลัยดนตรีครับ
อ๋อก็เข้ากับทางด้านของการทำงานเนาะ
เออเออ
ตอนนี้ก็คือยังมุ่งอยู่กับด้านนี้อยู่นะคะอ่ะมาทางน้องเนสบ้าง
ครับผมอ่ะ เนสครับ
ก็เนส ตอนนี้ ยัง drop ไว้อยู่ค่ะ
ฮะ
drop ไว้อยู่
ดอกไว้อยู่
ใช่ก็เริ่มเรียนเทอมหน้าเหมือนกัน
ค่ะที่ไหนเอ่ย
ครับผม
ก็ดู ไว้อยู่ค่ะยังไม่ได้ตัดสินใจก็คือยังเลือกเลือกอยู่เอาอันที่เหมาะว่ามันจะไม่ไม่ไม่รบกวนทั้งการเรียนการงานให้มันไปด้วยกันได้ทั้งสองอย่าง
อืม อืมอยากไปเรียนทางด้านดนตรีเหมือนกันบ้างไหมอะจะ
ก็ดู
ค่ะ
ได้แบบเป็นเพื่อนจะได้ติวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึง
ดูตลอดอ่ะ
จะ
อืมดู
ดูตลอด
ดูตลอด
ตลอด
นอกจากจะ
การเรียนเป็นการศึกษาเป็นเรื่อง
ใช่ นอกจากจะดูใจกันแล้วก็ต้องดูกันตลอด
ให้เราได้ฟินกันต่อนะ
ยังวิ่งกันต่อนะฮะอ่ะมีคำถามครับแฟนคลับครับ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย นี่โอ้ยน้องๆทั้งนั้นเลยน้องๆทั้งนั้นเลย
อ่าเนาะสวัสดีค่ะน้องไบร์ทน้องเนส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากขอสองคำถามนะก่อนหนึ่งจะถามว่าน้องเฉินที่น้องไบร์ทเอาไปวางหัวเตียงน้องเนสอะค่ะตอนนี้อยู่ที่ใครคะ
แล้วก็อีกคำถาม
อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอพี่เขาถามเสร็จ น้องไบร์ทเออ ยังไงอะเออนี่คืออะไรอะ
ยังไงเหรอ อยู่ที่ใครครับ
นะคะ
ก็อยู่ที่เนสครับ
ทำไม
สองทราบแล้วนะคะ
ทำไมฮะ ก็เราให้เขาไปแล้วไง
ไอ้ที่ให้ไปแล้วเนี่ยคือหมาหรือหัวใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวชอบ
หมาหรือตานะ
ซูมหูน้องไบร์ทหน่อยหูแดง
โอ้โหแดงเลย หูแดงเลย หูแดงเลย หูแดงจริงเว้ยแดงจริงเว้ย แดงจริงว่ะ เออนะฮะอ่ะอีกคำถามหนึ่งอีกคำถามหนึ่งนะครับ
คำถามสุดท้ายแล้วนะเวลาหมดแล้วนะ
สุดท้ายเดี๋ยว ด้านโน้น ครับผม
ถ้ามีโอกาสได้พาน้องเนสไปเที่ยวน้องไบร์ทจะพาไปเที่ยวที่ไหนคะ
เรื่องอะไรจะบอกอยู่ตามไป
เที่ยวแมกโนเลียแล้วกัน
กลับไปที่เดิม
ไอ้ของมันก็
ไม่ก็เห็นเนทบนไงว่าคิดถึงในบ้าน
ประมาณนั้น
อยากอยู่บ้านเดียวกันปะล่ะ
เดี๋ยวขอนิดนึงช่วยขายของน้องหน่อยตอนนี้ล่าสุดกับผลงาน
อ่าใช่
ของไบ
มี เอ็ม วี มีเอ็ม
ของไบร์ทของไบร์ทเพลงอะไรครับ
วี
ของไว้เพลงอ่าออกมาตอนนี้ก็คือซิงเกิลแรกเลยนะครับ
ครับ
ชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง say no
ฮุกหน่อยฮุกหน่อย
เออนิดนึงนิดนึงนิดนึง
โอเคครับ
เออเพราะดี
ยา
วอร์มเสียงอยู่
นะครับ อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อย อย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfectly คิดว่าส่วนนี้นั้นดีเหลือพอก็อย่าเพิ่ง say no คิดให้นานหน่อย อย่าเพิ่งรีบร้อนคอยดูต่อ แม้ว่าส่วนดีหายไปหลายข้อ แต่ฉันท้าให้รอและลองคบกัน จะดีใจ
มาทั้งฮุกเลย
ไบรท์มีไปแล้วเนสนะคะมีซิงเกิลหรือเปล่า
อ่า เพลงคือ
อะไร
ชื่อว่าเพลงแห่งหัวใจค่ะ
อ๋อนี่ไงที่เขามาถือป้ายกันอยู่นี่ยังไงซิยังไงซิ
สักฮุกหนึ่งสิ
โอเคค่ะ
สักฮุกหนึ่ง อย่าเพิ่ง say เดียวกันโทษทีโทษทีอินอะอินอิน
โอเคค่ะหายไปสติหลุดเลยเดี๋ยวนะโอเค นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจ
ที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ ขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
รู้นะรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงรักน้องไบรท์เนสเพราะความสดใสเป็นธรรมชาติของของน้องๆทั้งสองคน แต่วันนี้ พิเศษ เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นวันเกิดของน้องเนสใช่ไหมล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเค้กนะคะมาให้จากบ้านไบรท์เนสนะคะมาให้
อธิษฐานอีกสองนาที
อ่ะระหว่างน้องเนสเป่าเค้กนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะขอบคุณวงการ
ครับ
ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนวันนี้ที่สร้างสีสันให้กับรายการของเรานะคะ
ครับผม แล้วก็ขอ
ขอให้น้องๆซิงเกิลโด่งดัง แล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับตลอดไป
ครับ ถูกต้อง
ก็เดี๋ยวจบรายการกันด้วยบรรยากาศสนุกๆในสตูตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณหนึ่งสำหรับทุกๆคนนะฮะวันนี้สวัสดีครับ
ไหนนี่หมาตัวนี้ตัวนี้เฉินเหรอเฉินอ๋อแล้วเนี่ยตัวนี้คือหนูเหรอลูก
เนสค่ะอันนี้
อ่ะร้องร้องกันต่อ
เป็นคนใส่ห่วงยางอ่ะแล้วใช่ไหม
Birthday to you มีเวลาเหรอ
ของแก๊งเอียงเวอร์ ของแก๊ง
ทุกคนนะคะ เออ น่ารักเนาะ
อันนี้คือน้องเนส อันนี้คือน้องไบร์ท
อ่า
อันนี้ข้างหลัง
เอ๊ะเสียงบ้านไหนอ่ะ
อะไรนะ พี่เสิร์ชจำไว้
เอาหน้าออกกล้องหน่อยเร็ว
เออว่ะกัด
เดี๋ยวจากนี้ก็ได้
พี่หมอวันนี้ไม่มีเคสเหรอพี่
ทำข้อนี้เก็บไว้
เดี๋ยวอินสตาแกรม
น่ารักเนอะ
ไม่ประตูเลยค่ะ
นี่ของร้านไหนนี่ใครซื้อใครซื้อเอ่ยเค้กนี่ใครซื้อเอ่ย
กินไม่ได้
แกงเอียงเวอร์
ทำเองเหรอ
อ๋อ